เมื่อพูดถึงความสำเร็จแล้วเนี่ยเรามักจะคิดว่าคนที่มีสติปัญญาดีจะต้องทิ้งห่างคนอื่น แบบว่า ไปไม่เห็นฝุ่นเลยแต่ คุณจะเปลี่ยนวิธีคิดนี้ได้อย่างสิ้นเชิงเมื่อได้ฟังเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่ได้รับการวิจัยมาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด คอรัลเขาเป็นนักจิตวิทยาที่ได้ทุ่มเทชีวิตการงานของเธอเพื่อศึกษาเรื่องทัศนคติและศักยภาพ ซึ่งงานวิจัยล่าสุดของเธอนั้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่า ทัศนคติบ่งบอกถึงความสำเร็จได้มากกว่าระดับ IQ เธอพบว่า ทัศนคติที่เป็นแกนหลักของคนเราสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภทก็คือ อย่างแรกคือกรอบความคิดแบบจำกัด อย่างที่2ก็คือกรอบความคิดแบบเติบโต Fixed Mindset กับ Grow Mindset เนาะก็คือคนที่มี Fixed Mindset หรือว่ากรอบความคิดแบบจำกัดจะเป็นคนที่ยึดมั่นในความคิดของตัวเองและก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสิ่งใดๆ ซึ่งการมีวิธีคิดแบบนี้มันอาจจะเป็นปัญหาได้เวลาที่พบเจอกับสิ่งที่ตัวเองไม่สามารถรับมือได้และมันจะทำให้รู้สึกสิ้นหวังและพ่ายแพ้ได้ ส่วนคนที่มีความคิดแบบเติบโต จะเป็นคนที่เชื่อว่าคนเรานั้นสามารถพัฒนาตัวเองได้ตลอดตราบใดที่เรายังมีความพยายาม และวิธีคิดแบบนี้เองที่จะทำให้เกิดความก้าวหน้า และแม้ว่า จะมี IQ ที่ไม่สูงนักก็ตามคนประเภทนี้จะชอบสิ่งที่ท้าทายและก็มองว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาคือโอกาสในการรู้คือโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและก็โดยทั่วไปแล้วการมีความสามารถหรือว่าเป็นคนฉลาด จะทำให้มีความมั่นใจมากกว่าคนอื่น ซึ่งมันก็เป็นความจริงเวลาที่ได้พบเจอกับเรื่องง่ายๆเท่านั้น แต่ปัจจัยที่สำคัญกว่าก็คือวิธีการจัดการกับความผิดพลาดและอุปสรรคต่างๆโดยคนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโตจะอ้าแขนรับกับอุปสรรคได้อย่างไม่ลังเล ความสำเร็จในชีวิตมันคือเรื่องของวิธีการจัดการกับความล้มเหลวในชีวิตของคุณนี่แหละ ก็ วิธีที่คนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโต คือ ส่วนใหญ่แล้วคนที่มีความคิดแบบ Grow Mindset จะคิดว่าความล้มเหลวมันก็เป็นแค่ข้อมูลตัวหนึ่งที่เราได้แปะป้ายเอาไว้ว่ามันคือความล้มเหลวซึ่งมันก็ทำให้เรารู้ว่าหากวิธีนี้มันไม่ได้ผล งั้นเนี่ยฉันก็จะลองแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นดู ไม่ว่าคุณจะเป็นคนประเภทไหนก็ตามคุณสามารถเปลี่ยนแปลงและก็พัฒนาตัวเองให้มีกรอบความคิดแบบเติบโตได้ทั้งนั้น และเราก็มีวิธีที่จะช่วยให้มุมมองของคุณ ดีมากยิ่งขึ้น ก็คืออย่างแรกคืออย่าจมอยู่กับความรู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้ค่า ใครๆก็ต้องมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ซึ่ง บททดสอบของคุณก็คือ คุณจะมีปฏิกิริยาตอบรับกับความรู้สึกแบบนี้ยังไง คุณจะเลือกเรียนรู้เป็นบทเรียนและก็ก้าวต่อไป หรือว่าจะปล่อยให้ตัวเองจมดิ่ง จมลึกไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็มีผู้คนที่ประสบความสำเร็จมากมาย ที่ไม่อาจมาถึงจุดๆนี้ได้ ถ้าหากพวกเขาพ่ายแพ้กับความรู้สึกไร้ค่า ก็อย่างเช่นวอลต์ดิสนีย์ เป็นเจ้าของดิสนีย์แลนด์นะ เขาเคยถูกไล่ออกจากบริษัทเพราะว่า ไร้ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียดีๆ โอปราห์วินฟรีก็เคยถูกไล่ออกจากการเป็นผู้ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ เพราะว่า ความอ่อนไหวกับเรื่องส่วนตัวมากจนเกินไป เฮนรี่ฟอร์ดก็เคยล้มเหลวจากการสร้างบริษัทรถมาแล้วถึง2ครั้ง ก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จจากบริษัทฟอร์ด สตีเวน สปิลเบิร์ก ก็เคยถูกปฏิเสธจาก บริษัทมาหลายต่อหลายครั้งเช่นกัน ลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าพวกเขาเหล่านี้มีกรอบความคิดแบบจำกัด ก็คงจะยอมแพ้และก็เลิกล้มความหวังไปแล้ว คนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโตจะไม่รู้สึกไร้ค่า เพราะรู้ว่าการจะประสบความสำเร็จได้นั้น มันต้องแลกมาด้วย ความพยายาม พยายาม พยายาม และก็พยายาม ทำอย่างไม่หยุด แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ คุณจะต้องเต็มใจที่จะล้มเหลว และก็ลุกขึ้นใหม่ได้อีกครั้ง ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของ ความมุ่งมั่น คุณจะต้องมีความมุ่งมั่นและก็หลงไหลในสิ่งที่ทำ แน่นอนว่าในโลกนี้มีคนที่มีพรสวรรค์และก็เก่งมากกว่าคุณ แต่คุณสามารถใช้ความหมกมุ่น ใช้ความมุ่งมั่น และก็ใช้ความหลงไหลในสิ่งที่คุณทำมา เพื่อที่จะทดแทนพรสวรรค์ที่ขาดหายไปได้ นั่นเป็นสิ่งที่ผลักดันให้คนเราไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์ เขาแนะนำว่าให้หาสิ่งที่รักและหลงไหลให้ได้จริงๆ ด้วยเทคนิคที่เขาเรียกว่า 5 ต่อ 25 โดยให้เขียนสิ่งที่คุณสนใจมากที่สุด 25 อย่าง แล้วก็ตัดออก 20 ข้อ และ 5 ข้อสุดท้ายที่เหลือนั่นแหละ คือสิ่งที่ คุณรักมากที่สุดจริงๆ ต่อมาก็คือการลงมือทำ การลงมือทำ คนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโต ไม่ได้เอาชนะความกลัวได้เพราะว่าพวกเขากล้ากว่าคนอื่น แต่เป็นเพราะว่าพวกเขารู้ว่าความกลัวมันเป็นอารมณ์ที่ทำให้หมดกำลังใจ ซึ่งทางออกที่ดีที่สุดก็คือการลงมือทำ กรอบความคิดแบบเติบโตทำให้พวกเขามีพลังใจ และก็รู้ว่าคนเราไม่สามารถรอเวลาที่เหมาะสม เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าได้หรอก เพราะฉะนั้นการลงมือทำอย่างจริงจังนี่แหละ ที่จะเปลี่ยนความกังวลต่อความล้มเหลวให้กลายเป็นพลังเชิงบวกได้ ต่อมาก็คือการก้าวไปให้ไกลกว่าจุดที่เคยก้าวมา คนที่เป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกำลังใจ จะไม่ลังเลที่จะทุ่มเทให้กับสิ่งที่ทำ พวกเขาจะผลักดันตัวเองไปให้ไกลกว่าจุดเดิม มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งของบรูซลีกล่าวไว้ว่าบรูซเนี่ยเขามีลูกศิษย์คนหนึ่งที่วิ่งเป็น ระยะ3ไมล์กับเขาทุกวัน ในวันหนึ่งตอนที่วิ่งใกล้ครบ3ไมล์บรูซลีก็พูดขึ้นมาว่า วิ่งต่ออีก2ไมล์เถอะ แต่ด้วยความเหน็ดเหนื่อย ลูกศิษย์ของเขาจึงตอบไปว่า ถ้าวิ่งต่ออีก2ไมล์ต้องตายแน่ๆคุณรู้ไหมคะว่าบรูซลีตอบว่ายังไง ก็ตอบว่างั้นก็วิ่ง วิ่งซะสิ หลังจากวิ่งครบ5ไมล์แล้ว ลูกศิษย์ของเขาก็ทั้งล้าและโกรธมากบรูซลีจึงอธิบายให้เขาฟังว่า ต่อให้คุณไม่วิ่งอีก2ไมล์ต่อ คุณก็อาจจะต้องตายอยู่ดี ถ้าเอาแต่สร้างขีดจำกัดให้ตัวเอง ทั้งชีวิตนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม คุณก็จะมีแค่ ข้อจำกัดมีแต่ขีดจำกัดให้ตัวเอง ขีดจำกัดที่แท้จริงน่ะไม่มีหรอก มีแต่อุปสรรคที่คุณต้องก้าวข้ามมันให้ได้ ไม่ว่ามันจะฆ่าคุณก็ตาม เพราะคนเราจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณไม่พัฒนาตัวเองขึ้นวันละนิดวันละหน่อยวันละน้อยวันละเล็กวันละน้อยก็อาจจะเป็นว่า คุณนั่นแหละจะแย่ลงเรื่อยๆแทนก็ได้ คุณเองก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นหรอกใช่ไหม ต่อมาก็คือ การคาดหวังผลลัพธ์ หลายคนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโตมักจะรู้ว่าพวกเขาจะต้องล้มเหลวเรื่อยๆแหละต้องล้มเหลวเรื่อยๆแต่พวกเขาไม่เคยหยุดคาดหวัง แม้ว่าจะรู้แบบนั้นก็ตาม การตั้งความหวังกับผลลัพธ์มันเป็นตัวกระตุ้นให้คุณมีพลังที่จะก้าวเดินต่อไปได้ ลองคิดดูสิว่าถ้าหากว่าคุณไม่ตั้งความหวังว่าตัวเองจะต้องประสบความสำเร็จคุณก็คงไม่พยายามมาถึงจุดนี้หรอกใช่ไหม ต่อมาก็คือปรับตัวกับปัญหา ไม่มีใครที่ไม่ต้องพบเจอกับความยากลำบาก คนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโตจะใช้ความยากลำบากในการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่เพื่อดึงให้ถอยหลังลงคลอง เมื่อถูกท้าทายด้วยเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิด พวกเขาจะปรับตัวให้เข้ากับมันจนกว่าจะผ่านมันไปได้ แล้วสุดท้ายก็คืออย่าบ่น เวลาที่คุณทำอะไรแล้วไม่ได้ดังใจ การบ่นเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีกรอบความคิดแบบจำกัดแบบชัดเจน คนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโตจะมองหาทุกโอกาสที่เป็นไปได้ จึงไม่มีพื้นที่พอสำหรับการบ่น สรุปเลยก็คือวิธีการพัฒนาความคิดทั้ง 7 ข้อข้างต้น ก็คือการหมั่นเอาใจใส่กับวิธีคิดของตัวเองต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว มันจะทำให้คุณค่อยๆพัฒนาวิธีคิดของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น จนกลายเป็นคนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโตได้ในที่สุดนั่นเอง